สบายดีพี่น้องเมื่อสุขูสุคนนะจ้า
สบายดีป้าลุง
ตอนนี้ท้าวแบงกับไข่มุกเตรียมไปโรงเรียนนะพี่น้อง เกิบใหม่ไข่มุกก็ได้เกิบใหม่ถ้าแบงก็ได้เกิบใหม่งามเลยร้านข่อย รอเท่ รอเท่แล้วสิเตรียมไปโรงเรียนกับเอื้อยแล้ว เด้ นุ่งเครื่องเรียบร้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อกี้ก็สิอัด บิดแต่งโตให้แล้ว ได้แล้วบ่เงินได้หมดทุกคนแล้วบ่ ไปไปแม่เจ้าไปเป็นพักกันไปไปนี่ เราเท่แล้วถ้าแบ่งกระช่องเอ้ยน้อง ขี่รถเด้อพี่น้องเพิ่นได้รถแล้วบัดนี้ น้องก็ซ่อนท้าย มือตอนกะ ตื่นมาตอนเช้าๆไปโรงเรียนสองไอ้น้องนักกะลิ้นหยอกกันหมู่พี่น้อง ถ้าหมูตอนกำลังตัวมีเด้อสืบ เพิ่นตุ้ยแน่เลยได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้จ่อยคือเก่านะขึ้นนะแม่ลูกมาดิ นี่ หักษาจบดีเด้อกระแจจอดรถเมียนเลย ครัวจบดีกระแจรถ โดย หอใส่ข้อเมียน ไปเขาไงน้องเพิ่นไปน้อง ไปแล้วไปโรงเรียนแล้วไข่มุกกับท้าวแบงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ไปเอิ้นโมละ เอิ้นเต้ยเอิ้นตองก็มีรถไฟฟ้า ไข่มุกกับท้าวแบงก็ได้รถไฟฟ้าไปสู่กันไปโรงเรียน เห็นแต่หลังไปไวๆสบายดีพี่น้องสบายดีอีกเถื่อที่สองมาแต่งตัวให้หลานเตรียม ไปโรงหามโรงเรียนแล้วแล้วก็ สิมาเบิ่งหน่อไม้มาแกง ว่าสิได้หน่อไม้บ่พี่น้องเอ้ยมาลุ้น มันคือแห้งกระแดงแต่บ่ส่งแล มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้จักบ่ได้หลายก็ได้จัก กำนึงก็เอานะพอได้แกงคืดอยากพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดนละ มาเจ๊กะ เบิ่งซะก่อน สิได้เท่าใดยังบ่ฮู้ตอนนี้เฮาก็ย่าง กล้องหาหากล้องก็บ่มีเอามือจับเอา ถ่ายคลิปก็ยากเลยพี่น้องนะไปรุ่นไปรุ่นว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ไปรุ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่จีสิถ่ายกล้องหลังให้เบิ่งเลยจ้า ตอนนี้เฮาก็ย่างไปหากล้องหน่อไม้ให้พี่น้องนะ เมื่อกี้ก็สิถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนเด้อเพราะว่ามาก็มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ถือกล้องให้ ใช่ ถ่ายเป็นบางช่วงบางนะให้ เอฟ ซี เบิ่ง ก็หน่อไม้ก็แห้งๆมันสิมีหน่อไม้อยู่บ่ มาลุ้นกันพี่น้อง นี่เขาก็ย่างเข้ามาใส่ก้อนหน่อไม้เด้อจ้า แห้งแท้ก้อนหน่อไม้เด้อพี่น้อง ห่านมีบ่บัดนี่ แห้งกระแดงแง่งๆ ห่าน ฮอดก้อนหน่อไม้เลยพี่น้องบ่มี ย่างไปเรื่อยๆหา หาไปเรื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งรุ่นมาก้อนนี่ก่อน ก้อนนี้สีเขียวๆก้อนนี้บ่มีก็สิได้กินอยู่บ่แกงหน่อไม้มื้อนี้ อยากอึดแล้วบาดนี้ แห้งแล้งละ แห้งแล้งหลายหน่อไม้ก็อยากอึดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีเลยเด้อแหนงหน่อไม้เด้อ อึดแล้วสิได้กินอยู่บ่ อันนี้ก็คือก้อนหน่อไม้ แคมห่วย ห่วยห่วย ห่วยเด้อพี่น้อง ไม้แคมห่วย อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันก็มีคนหาอยู่เด้นี่ปงน้ำกับบ่ทันเด้ ไม่มีเลยจ้า อึดแล้วหน่อไม้ไม่ได้กินเลย ป่านนี้ ท่านบ่ได้อยู่นี่บ้าง สิส่วนพ่อแอไปหาอยู่ห้วยสะโทพุ่นละขี่รถไปใกล้ๆเลยพี่น้อง แถวบ้านไม่จีดบ่มีแล้ว บ่ได้หน่อไม้เลยจ้า เลาะลงมาหอด ลุ่มพี่น้องหอดป่า บ่มีหน่อไม้เด้ออึดแท้ๆหน่อไม้แห้งแล้งแล้วบ่ได้กินแล้วหน่อไม้อยู่นี่ พี่น้อง ที่จะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป่าก็หกหก ทางไปหมุนไปพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้แกง ไม่มีหน่อไม้พี่น้อง สิได้ไปหาบทใหม่ แถวนี้อึดอึดหน่อไม้แล้วบ่คือแต่เก่า แม่จีดมาสุดก่อนหันได้จนเต็มกระตาล้นกระตาพี่น้องเอ้ย มาสุดนี่ ได้หน่อไม้แหนงเดียว บ่ได้พอแกงเลยสิเบิ่งก้อนนี่ ก้อนนี่กับสองก้อนนั่น ขันบ่มีก็สิได้เมื่อ สิไปหาบนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีก็ได้เมื่อกัน สิไปหาเอาอยู่ห้วยใหม่ไปบอนไกลๆบ้านแม่จีดบ่มีแล้วแห้งก็หน่อไม้อย่างแห้งเก่า แม่จีดมาเอาเป็นกระตาเด้อพี่น้องนะ กะวักเดือนหลังหั่นเนาะมากะ ตอนนี้กะ มาสุดนี่ต่างตาเก่าเด้อ ตะกี้ต่างตาหลังเด้อพี่น้องเด้อ ก้อนหน่อไม้ สิรุ่นมันตัวนี้เด้อพี่น้อง ก็หน่อไม้ก็ในตะกี้เมื่อกี้ขึ้นเอา เอากอเดียวนี่พอแกงเลยพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้หายปิดบ่มีจักแหนง แหนงกะบ่มี หนวดกะบ่มีพี่น้อง มดคักวินมาบาดนี้บ่คือเก่า ที่ก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้หน่อไม้ สิไปหาบ่อนใหม่เลยจ้า บ่มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้กลับไปหาไก่กับย่านไปคนเดียวบัดนี้สิเมื่อสู่เอาพ่อแอไปหานะ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ่อแอเพิ่นลงไปเฮ็ดอัน ลงไปแปลงไดนาแซงเด้อเพิ่นสิเอาน้ำขึ้นสูบลงตกตะกร้า ลงไปแปลงไดน้ำหมูเฮ็ดเวียกรวม เมื่อกี้มาหาหน่อไม้กะไปไกลกับย่านเด้อพี่น้อง นี่ก็ป่า มาก็มาคนเดียว หน่อไม้ก็บ่มีซ้ำ สิมาสู่เอาพ่อแอไปหาอยู่บนอื่น ไปเบิ่งว่าพ่อแอแปลงใดน้ำหมูฮอดใสเลยพี่น้อง ตอนนี้เมื่อกี้ก็มาฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้อง เฮือนแล้วบ่เห็นพ่อแอสิลงไปเบิ่งพ่อแออัน เฮ็ดเวียกร่วมน้ำหมูอยู่เซเด้อพี่น้อง ต้องไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะบ่ คันเพิ่นแล้วก็สิชวนเพิ่นไปหาหน่อไม้มาแกงกิน อยากกินแกงหน่อไม้ยังบ่ถอยเด้อเรื่องอยาก ไปหาหน่อไม้ สิไปหาอีก อันนี้ทางลง เซไปเบิ่ง พ่อแอเฮ็ดเวียกน้ำหมู เตรียมสิเฮ็ดนาแซงแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงสายไฟยังแล้วเรียบร้อยลงแล้ว มีแต่เฮ็ดน้ำไดเด้อพี่นี่ ได้สูบน้ำ ขึ้นมา ทางลง
ได้แล้วมัดไว้เชียวมาเบิ่งเอาวิชาการนะ
ได้ น้ำเซบ้านเฮา ลงให้หลายเด้อพี่น้องพวกลงให้ เหลือบตอบตาหน่อยหนึ่ง ตอบแสงตะเวน
บอกขึ้นสูงปานนั้นที เอาแปรลงนะเออ ทีนี้มันห้องได้สายไฟ
เพิ่นเฮ็ดเวียกรวม เพิ่นเป็นอันนั้นอยู่ในกลุ่ม กรรมการ ยามใดเด้อพี่นางเด้อ
อันไหนฮะ
นะอาว สามสี่คน
พักน้ำหนักหลายปีนะ
บ้าน
ทึกน็อตตัวใดอ่ะนะ
เฮือนใดเฮือนใด
หูสวงมันน่ะ
สายน้ำซี ลงไปใต้
บ่เป้าแน่ไรดอกได้แล้วได้แล้วมันเชียนมันแน่ไรมันไปบ่ได้ได้
แต่แล้วอันนั้นล่ะ แต่นะมันบ่ออกเลยย่านะแล้วจะคอยป้อนใช่นะ
อันนั้นวัดศรีบุญเฮืองพี่น้อง อันนั้นก็หัวพระเวียง
คิดเอา
เอออันนี้
ไปบ่ได้นะจีเลย
เชียนบาดนี้
เดี๋ยวไปซื้อน้ำคลอง
โยนโยนมาพี่ขอสิเออ
สีย่อละเชียนเชียนช่วงนะให้มันลงใส่หู
บ่ได้เอาไม้ครับ
อืม
เล็กไม่ชุบวิ่งกันเลย แล้วเปล่า
ตู้ตู้นี่ขึ้นแล้ว ให้อันนี้วิทย์นี่ นี่เอานี่นี่เอาขึ้นให้มันวิทย์นี่ข้ามเอาข้ามมึงเอาวิทย์มาเอาอันนี้อ่ะก็สิมัดไว้บาดนี้
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
เออ เชียนอีกเชียนประจำ
เด้เออเซิงแล้วฮะ เซิงเลยเด้ฮะเอาน็อตใส่ได้แล้วบัดนี้ จับน็อตใส่ได้แล้ว
เออพอเปิดได้แล้วก็ย่าแหละ
มันบ่ช่วงจังหวะเดียวจิ้มข้าวเดียวอยู่ดอก
เออมัดเสร็จตะนางแล้วเห็นบ่ตะนาง เพราะมันบ่ล่ม
ตัวนี้เข้ามาพี่
ทางนี้ก็แป้งพอทางนี้
ช่างบักลอกมันบักเวียดมาเฮ็ด
เฮ็ดทำใด ยังบ่แลกพี่น้อง ถ่าเพิ่น จีซื้อมาถ่าอยู่เฮือนเด้อจ้า คลิปนี้มาฮอนนี่ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย เพิ่นยังคาเวียกเลยพี่น้อง